สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับต่อเนื่องจากที่ซื้อตัวเมล็ด มอนสเตอร่าไจแอนท์นะครับ มาแล้ว นะครับ30 เมล็ด แต่แบ่งกับน้องไปคนละ15นะครับตอนนี้ก็จะทำการปลูก นะครับซึ่ง เท่าที่ดูนะความเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมว่าเมล็ดมันไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ นะครับเมล็ด อาจจะยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าที่ควรนะครับ เดี๋ยวจะลองปลูกดูผมก็ได้ พูดคุยกับทางเพจเขาไปแล้วครับเบื้องต้นว่า เดี๋ยวจะลองปลูกดูนะครับ ถ้าเกิดไม่เกิดยังไงเดี๋ยวผมจะ แจ้งให้ทางเพจเขาทราบอีกทีหนึ่งนะครับว่า เมล็ดที่ส่งมาเนี่ยมัน เกิดดีหรือไม่ดียังไงนะครับ เพราะว่าโดยส่วนตัวผมยังมีข้อสงสัยนะครับในตัวนี้อยู่ ครับโอเค อาจจะไม่ได้ ปลูกแบบ เป๊ะๆ 100% นะครับผมก็ดูจากคลิปมานะครับ นี่ตอนนี้ก็เตรียมดินก่อนนะครับ เตรียมดินนะครับ เตรียมดินจาก เป็นดินผสม ทางมะพร้าวนะครับ แล้วก็แกลบนิดหน่อยแต่แล้วก็แกลบนะครับ ผมมีอยู่15เมล็ดนะครับ หนึ่งชุดเนี่ยผมจะปลูกประมาณ5เมล็ดนะครับที่เห็นเขาวางไว้นะครับ5เมล็ดต่อ1กระบะนะครับ ลองดูนะครับ5 35ก็ประมาณ3กระบะ หรือผมอาจจะลดลงเป็น3 55ก็ได้นะครับเหลือกระบะละ3เหลือนี่3 3 55อันนี้สัก5ชุดนะครับ5ชุด ก็จะได้15เมล็ดพอดีนะครับ <coughs> ครบแล้วนะครับ5ก็จะแบ่ง เมล็ดตัวนี้นะครับออกเป็น5นะครับอย่างละ3 3 5 15นะครับ เขาบอกว่าให้ทำการ รดน้ำก่อนนะครับ รดน้ำพอชุ่ม รดน้ำพอชุ่มนะครับ ดินตัวนี้ก็ชุ่มอยู่แล้วนะครับรดน้ำพอชุ่ม นะครับ โอเค นะครับ จากนั้นก็ทำการ ใส่เมล็ดนะครับ ทั้งหมด15เมล็ดนะครับผมจะเอา ที่มันเมล็ดโตนะครับ ตัวนี้โตแน่นอนครับ1เมล็ดนะครับ เอาพอ เขาเรียกอะไรนะครับเอาพอมันจุ่มๆนะครับ ไม่ถึงกับว่าฝังกลบ นะครับ1เมล็ดแล้วก็ นะครับ2เมล็ด3เมล็ด นะครับ อันนี้ถือว่าดีที่สุดนะครับที่ผม ดูแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงฝากไว้ตรงนี้ก่อน อาจจะกลบๆนิดนึงก็ได้เพราะว่า เนื่องจากมันไม่โตนะครับ เมล็ดมันไม่โตเหมือนที่ผมดูใน YouTube <coughs> อันนี้ ชุดที่2นะครับ เราดูใกล้ๆกัน ครับใกล้เข้ามาอีกนิด ครับ นะครับชุดที่2นี่ เมล็ด1นะครับ มันแทบไม่เห็นเลยใช่ไหมครับเห็นไหมครับ มันไม่สมบูรณ์นะครับ2 3นะครับแต่ว่าผมดูแล้วมันเหมือนไม่สมบูรณ์เลยครับ เนี่ย นะครับ โอเคผมจะไว้อย่างนี้นะครับ2ละ ตัวมา ถาดต่อมานะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย มันแห้งมากเลยอ่ะ1 2 3นะครับผมจะใส่ไป อันนี้3เมล็ด นะครับ คือโดยส่วนตัวผมว่ายังไงก็ไม่เกิดนะครับ โดยส่วนตัวนะครับยังไงก็ไม่เกิด เพราะว่าอันนี้แต่ผมจะปลูกให้เขาดูเฉยๆว่า ถ้าจะส่งกลับ ไปบอกว่ามันไม่โอเคก็กระไรกระไรอยู่นะครับ นี่ครับ3เม็ดนะครับ เดี๋ยวจะถ่าย อีกทีหนึ่งนะครับอัน ส่วนชุดนี้ นะครับ เป็นเศษอะไรไม่รู้ ครับผมใส่ไปก่อน คือคนที่ส่งมาก็คงจะรู้อยู่แล้วว่า มันคงไม่เกิดอ่ะมันน่าจะเป็นเมล็ดที่เขาคัดแยก ทิ้งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ผมใช้คำนี้แล้วกัน โอเคนะครับโอเคผมได้ครบแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตล้างมือเพราะว่าผมต้องจับกล้องนะครับขออนุญาตล้างมือแป๊บนึง ต้องจับต้องถือกล้อง โอเค ครับ ตอนนี้ก็ได้เอาเมล็ดลงแล้วนะครับนี่กระถางที่1นะครับ มีทั้งหมด5กระถางนะครับ จะดีที่สุดอยู่กระถางนี้ นะครับ เม็ดประมาณนี้อันนี้ก็ ถัดมานะครับ สังเกตเม็ดไหมครับจะเหี่ยวๆประมาณนั้น อันนี้ก็ให้โผล่อยู่นิดนึงเหี่ยวๆนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมอาจจะใส่เบอร์กระถางอีกทีหลังนะครับ เดี๋ยวเอากระถางขึ้นไปวางไว้ก่อน นะครับถอดแว่นก่อนแป๊บหนึ่ง <coughs> พอดีเนื่องจากว่าที่บ้านนะครับ ตรงนี้ มีไก่เยอะก็เลยต้องหาที่วางไว้ก่อนนะครับ ข้างบนนี้นะครับอาจจะแดดแรงหลบฝนด้วยนะครับกรณีฝน กระถางที่2นะครับ ฝากไว้ก่อนโซนนี้ลมโกรกดีนะครับดีมากเลยนะครับ ก็มีแดด รำไรนี่ความร้อนไม่ต้องพูดถึงครับสุดยอด ไม่รู้ว่ามันอาจจะร้อนไปหรือเปล่านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการเริ่มปลูก วันแรกนะครับโดยการ ใส่ในกระถางเล็กนะครับ วันที่6นะครับมิถุนายนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมจะวางกระถางเรียงไว้อย่างนี้นะครับก็จะ1 2 3 4 5นะครับ โอเคครับแล้วค่อยมาดูกันวันต่อวันนะครับ ครับอันนี้เป็น เมล็ดมอนสเตอร่าไจแอนท์นะครับ สั่งทาง เพจนะครับของ เฟซบุ๊กชื่ออะไรนะจำไม่ได้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวดูข้างในก่อนครับ แกะไม่ตรง ปึ๊บ จะมาอย่างนี้ เอิญ มาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นับยังไง30 เม็ดนับยังไงครับ
นั่นสิ ทำไมมัน
นับเม็ดไหนอ่ะ นี่เหรอ ใช่ไหม อันนี้หรืออันนี้
ใช่ไหมคะ ทำไมมันเป็นแปลก
หนึ่งเหรอสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 สองสามสี่สิบห้าสิบอ๋อ มันไม่น่าจะถึง30นั่นนี่ ใช่ไหมผมสั่ง30เลยเนาะ
ๆใช่นี่อันนี้ก็เขียน30
นับยังไงอ่ะนับดูสิ
ทำไมมัน ไม่เห็นเป็นเหมือนที่เขาเคยส่งมาเลย
เคยสั่งไหม
ไม่ค่ะที่เอิญเห็นเขาอันเนี้ยมันเป็นแบบ
ใช่ไหม
มันเป็นเปียกมาเลยนะ
อืม
อันนี้คืออะไรอ่ะ
มัน หรือเราไม่เคยสั่งเฉย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด อันที่มันเหี่ยวๆนี่ก็ใช่เหรอมันเป็นตะเกิดไหมเนี่ย
ๆแล้วเราจะนับยังไงแบ่งยังไงวันนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เดี๋ยวขอดูภาพคนที่เคยได้หน่อย
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12
นะครับเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่ง
13 14
มอนสเตอร่าด่าง
15 17 18 20 22ถ้านับไออันเล็กๆด้วยมันก็จะถึงอยู่
อย่างนี้ใช่ไหม มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
นั่นสิน่าจะใช่ไหมคะ
ก็คือความหมายตัวนี้มันยังไม่
มันต้องเอาไปล้างน้ำก่อนใช่ไหม
มันต้องไป แตกหน่อแบบนี้อันนี้ก็คือมันพร้อมที่จะปลูกแต่ว่าถ้ามาอย่างนี้มันก็จะตายครับ
อันนี้มันเมล็ดแห้งเลยนะ
ล็อตพิเศษเขาบอกก็แสดงว่าหายาก เอาถุงมากระจายออกไป มีเม็ดใหญ่กี่เม็ด
แต่มันต้องแยกดูก่อน
ก็หาตัวแยกให้ดูเม็ดใหญ่เท่ากัน โอ้ลุ้นมากเลยนะครับ
อืม
เดี๋ยวนะ
ลืมอะไรดีนะ กระดาษ
โอเคนะครับ ได้แล้วแต่เมล็ดมันดูจะ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่หรือเราดูไม่เป็นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะลองไปปลูกดู
มันเป็น เม็ดหรือว่ามันเป็นอะไรกันแน่
ตอนนี้กำลังคัดแยกนะครับ เพราะว่า เมล็ดมันเหมือนไม่สมบูรณ์เท่าที่ควร อันนี้ดูออกเลยนี่ก็คือมันเหี่ยวนั่นเอง
ดู
โอ้แตกเลย
ใช่ เนี่ย
เอาวางไว้ตรงนี้แสดงว่าแตกเน่านี่ชัดเจน นี่เป็นเม็ดที่แตกเน่านะครับ
หรือว่าลงดินแล้วมันจะเกิด
ไม่รู้ แต่เอาไปก่อน ตัวนี้
มันว่ามันไม่คุ้มกับเงินเลยอะ ถ้าจะได้เม็ดแบบเนี้ย
ค่อยว่ากัน โอเค เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ นี่คือถุง 30 เม็ดนะครับ 30 เม็ด ได้เม็ดที่ เป็นเม็ดจริงๆ 1 นะครับ 2 3 4 ที่เหมือนเป็นเม็ดนะครับ อันนี้มันเหี่ยวๆเนาะ
อืม มันจะหมดแล้วค่ะ
1 2 3 4 5 อันนี้ 5 เม็ดนะครับ อันนี้ก็ 1 2 อันนี้เหี่ยวแน่นอนครับ 3 4 5 อันนี้ 5 เม็ด 10 แล้ว 1 2 3 4 5 อันนี้ก็ 5 เม็ด 15 1 2 3 4 5 อันนี้ก็ 5 เม็ด ซึ่งมันออกจะเหี่ยวๆเหมือนตัวเนี้ยเป็นผงเลยนี่ก็คือเหมือนมันเน่าเนาะ 5 10 15 20 1 2 3 4 5 อันนี้ก็เหี่ยวๆนะครับ 25 1 2 3 4 5 6 7 8 แต่ว่านี่มัน ออกเหี่ยวๆครับ 3 4 5 มันจะเน่าแล้วด้วยซ้ำ
ไม่รู้ว่ามันเป็น <laughs> เม็ดหรือเปล่านะ
อันนั้นคือดินใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะหมดละ
อันนี้คือดินที่เราแยกแล้วกับหินเล็กน้อยครับ เดี๋ยวเราจะมาสมกันใหม่ อันนี้ที่ดูสมบูรณ์เนาะที่ดูสมบูรณ์นะครับ ที่ดูสมบูรณ์จะมีอยู่ 5 6 เม็ดเองเงิน เห็นชัดๆ 6 เม็ด
ไปขอดูหน่อยนะ
โอ้ยจะเกิดไหมเนี่ย นะครับ เดี๋ยวอันนี้จะขอถ่ายรูปส่งไปให้เขาก่อน เพื่อเปรียบเทียบกับเพจนะครับ ว่ามัน นะครับ ขออนุญาตถ่ายรูปไปให้ทางเพจเขาดูก่อนว่า ในเพจมัน ไม่ได้สีแบบนี้ แต่ว่าจะลอง จะไปเพาะดูนะครับว่าเป็นยังไงหรือจะส่งคืนเขาใหม่ <laughs> แต่มัน เขาบอกว่าพิเศษเนาะล็อตนี้นะแค่นี้ก่อนนะครับ